มาพี่น้องมื้อนี้สิมาพาอันเฮ็ดห่อหมกทะเล ขั้นแรกก็จะตำเนื้อปลาก่อนนะคะ คันบ่แข้งคกกะย่านพี่น้องบ่เห็น ห่อหมกทะเลมื้อนี้พี่น้องมันสิออกมาหน้าตาจั่งใด บางคนก็เจ้าก็เอาไปปั่นเนาะจ้ะแต่นี่ตำเอาจะได้ออกกำลังกายแขนไปในโต จ้ะตำปลาละเอียดเสร็จ ใส่พริกแกงแดงเนาะจ้ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่คนตำเนาะคนเฮ็ดเนาะ ใส่ไป ช้อนหนึ่งจ้ะ เพื่อมันเผ็ดเนาะพี่น้อง ตำต่อจ้ะ พาพี่น้องไปย่างออกกำลังกายแล้วมื้อนี้ก็ ลูกชายโทรมา แม่ผมสิมากินข้าวแลงนำเด้อว่าซั่นว่า ลูกชายกับลูก สะใภ้ โอ้ยจักสิเฮ็ดหยังสู่ลูกกิน ห่อหมกทะเลซั่นตั่วแนวเขามัก ข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นนั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ ห่อหมกทะเลก็ง่ายๆพี่น้องสูตรก็สูตรบ้านๆครัวยายนิกนี่บ่มีหยังตายโตเด้อจ้ะ มักอีหยัง มักจั่งใดก็ใส่ลงไป สูตรตายตัวนะไม่มีนะจ๊ะ อันนี้สูตรไทยครัวหัวหยุ่ง เฮ็ดได้ส่ำเจ้าของเฮ็ดละจ้าเฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ากินซื่อๆดอก จ้าตำปลาเนียนแล้วก็ จ้าพี่น้อง มาดูหน้าตาเขาตำปลาใส่พริกแกง เนียนดีแล้วเนาะจ้าบัดนี้ก็สิ ใส่ไข่จ้า ใส่ไปเลย เปียกกันเด้อ ใส่ไข่ นัวนัวไปซะก่อนจ้า ค่อยๆตัวมันไปจ้ะพี่น้อง ทีนี้ก็สิเหยาะข้าวจักหน่อย อย่าเพิ่งใส่ไปเยอะเด้อจ้ะมันสิเหลวโพด ข้นเหนียวอยู่ตามใจคนทำนะคะ ปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาล นิดๆ น้ำปลาขอยอยู่ใส่ ตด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  ซีอิ๊วขาวจักหน่อยพี่น้อง รสดีจ้ะ สูตรไม่จำกัดนะคะ จ้ะพี่น้องอันนี้ก็ตัวมันไป ตัวมันเข้ากันดีๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้อง เสียงก็สิรบกวนจักหน่อยนะจ้ะบัดนี้ก็สิใส่ใบมะกรูดจ้ะใบมะกรูดใบโหระพาลงไปจ้ะ โหระพา หอมหอม จ้ะเนาะ ใส่ กุ้งค่ะกุ้งกับอัน หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยจ้า ขั้นตอนนี้ ก็สิคนนะจ้ะสิบ่ตำย่านนั้นมันเละดูสิค่าหน้าตาพี่น้อง หอม โหระพาห่วยๆเลยจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ้ะเด้อพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ ที่ห่อที่หมกกันอยู่เมืองนอกบ่มีใบตองเด้อจ้ะใบตองกล้วยมันแพงกะสิพาเฮ็ด สูตรครัวบ้านๆนี่ล่ะพี่น้องแนวสิใส่ห่อหมกอ่ะ นี่ละ ง่ายๆ เจลินก็สิ บักเขือได้จ้ะบักเขือแหล่บ้านหรือบ้านเฮาเอิ้นอิหยังล่ะ อย่าฝ่าหัวขวัญเด้อสิว่าเอาแม่ยายนี่มาเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน สูตรใครก็สูตรมันเด้อจ้ะเด้อสูตรอีสาน แซ่บๆ เทลงไปจ้ะ น้ำล้างครก เขาเจ้าว่ามันแซ่บนะคะ โรยหน้าพริกแดงนะคะ ตามด้วยโหระพา จิ้มจิ้มมันเข้าไป จะได้หอมๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้า หน้าตาห่อหมก เดี๋ยวมาเข้าเตาอบกันนะคะ
พี่น้อง ปิดเรียบร้อย นี่ก็เข้าเตาอบค่ะ